กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการจับตาประเทศไทยนะคะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ น่าจะมีแล้วเนาะพี่สำราญเนาะ
มีแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าฟันธงว่ามีแล้ว
ท่านผู้ชมถามมาว่านายกจะน่วมไหมคะ
กรอบใหญ่นั้น24 25 26ลงมติ
ค่ะ
27ประชุมครม.
ค่ะ
เขาออกมาแล้วนะ
ค่ะ
นายกจะน่วมไหมนั้นนี่ น่าสนใจ
วันนี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์การเมืองอีกท่านหนึ่งดีกว่านะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะอาจารย์จ้าตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เวลาน่าจะลงตัวแล้ว24 25 26ลงมติ
ครับพี่ ก็ถือว่าทั้งสองฝ่ายก็ฟังที่ผมบอกนะฮะผมบอกว่าสีส้มอย่าถอยนะครับวันนี้สีส้มก็ได้เวลาเพิ่ม
ครับ
นะครับขณะเดียวกันผมก็บอกแล้วถ้านายใหญ่นะครับจะตัดเวลาของสีส้มก็ยกมือ ขอปิดอภิปรายเลยนายใหญ่ไม่กล้านะครับก็ต้องแยกเวลาของฝ่ายรัฐบาลออกไปแต่ถ้าตามจำนวนขณะนี้นะครับ สีส้มได้28ชั่วโมงซึ่งบวกได้ในเวลาของที่กันไว้ให้กับประธาน นะครับขณะเดียวกันเนี่ยของสีแดงได้7ชั่วโมงดูจากเวลาที่จัดสรรมาก็ต้องบอกว่า ถ้าสีส้มข้อมูลน้อยนี่อันนี้ต้องถือว่าเสียโอกาสและไม่สมราคาคุย
ครับ
ขณะเดียวกันสีแดงก็ต้องถือว่าตอนนี้ก็เสียเปรียบแล้วครับเพราะมีเวลาชี้แจงรวมเวลาประท้วงแค่7ชั่วโมง นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ในเมื่อเติมเวลาให้สีส้มไปแล้วเนี่ยสีแดงก็ไม่ควรจะมาจำกัดเวลานายกนายน้อยจะชี้แจงแต่ก็แล้วแต่นายใหญ่ครับเพราะยังไงก็น่วมอยู่แล้วนะครับ
น่วมเหรออาจารย์มองว่าน่วมเลยใช่ไหมคะครั้งนี้
น่วมครับคุณหมิวเพราะว่ามีอยู่สองเรื่องแหละอันนี้ผมเอามาบอกพี่สำราญกับคุณหมิวก่อนไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ นายกนายน้อยไปดูคนในครอบครัวที่เข้าไป อะไรนะครับแบบเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์น่ะกระแสะเข้ามาซีน่ะคือน้องกลัวมือเปล่ายุ่มยากเยอะแยะน่ะนะครับไปดูให้ดีในกระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขผมพูดให้แค่นี้ นะครับ
อาจารย์พูดอีกหน่อยได้ไหม
กระทรวงกลาโหมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องลดนายพลหรือว่าปฏิรูปนะครับกองทัพเรื่องซื้ออาวุธอย่างเดียว นะครับกระทรวงกลาโหมนี่ก็มีธุรกิจอะไรเยอะแยะ นะครับแล้วก็บุคคลในครอบครัวนี่ก็ยุ่งยากเยอะแยะอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เขาว่า
ครับ
นะฮะส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็พี่สำราญกับคุณหมิวก็ลองย้อนไปดูสัก3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไปเซ็นเมกะโปรเจกต์อะไรไว้กับหน่วยงานอิสระนะครับที่จะเอามา ยกระดับการให้บริการนะครับ telemedicine อะไรประมาณนั้นแหละก็ไปดูให้ดีแล้วกันนะครับนายกนายน้อย
ครับ
นะครับลองไปเช็คให้ดีนะว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยได้เข้าไปยุ่งยากเยอะแยะหรือเปล่านะครับ
ถ้าถามสั้นๆอาจารย์จ้าเนี่ยคิดว่าหมัดน็อกของพรรคส้มนี่คืออะไรฮะ
ครับ
เรื่องทุจริตหรือเรื่องการบริหารหรือเรื่องอะไร
คือ คือตอนนี้นะครับพรรคส้มเนี่ยเขาต้องเอาทุกเรื่องมามัดรวมกัน
อ๋อครับ
นะครับเพื่อชี้ให้เห็นพฤติกรรมว่าการที่นายใหญ่ได้กลับมาประเทศแล้วพรรคเพื่อไทยได้ร่วมรัฐบาลเป็นการตัดสินใจที่ผิด ของขั้วอำนาจต่างๆที่สาปสีส้มไม่ให้เป็นรัฐบาล
ครับครับ
นะครับเขาก็จะเอามามัดรวมกันนะครับลักษณะเหมือนกับ การกระทืบเพื่อให้ช้ำนะครับแต่แน่นอนครับ ในปีนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นจับไข้มั่นคั้นให้ตาย
ครับ
นะครับมันเหมือนกับถ้าพี่สำราญจำได้นะครับว่าเมื่อตอนที่มีการอภิปรายสมัยนายใหญ่เรื่องของบุคคลใกล้ชิดแล้วก็นำไปสู่การขยายข้อมูลในการชุมนุมไล่นายใหญ่ตอนนั้น
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็ต้องบอกว่าพวกที่ ตั้งเวทีอยู่หน้าทำเนียบเนี่ยก็น่าจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลของพวกสีส้มเอาไปขยายผลได้เยอะพอสมควรนะครับ
หรือต่างฝ่ายต่างอาศัยข้อมูลกันก็ไม่รู้ นะ
ก็ต้องดูกันครับพี่แต่อีกเรื่องนึงเนี่ยที่พี่สำราญกับคุณหมิวก็คงพอจะคาดการณ์ได้
แล้วแต่
คือคุณเท้งเนี่ยหัวหน้าพรรคสีส้มท่านก็พูดเองว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ส่งข้อมูลให้ด้วย นะครับซึ่งอันเนี้ยผมยืนยันเพราะว่า รอบนี้เนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลผสม
ครับ
แล้วบุคคลในครอบครัวก็ยุ่มย่ามเยอะแยะ ไปในกระทรวงของพรรคร่วมด้วย
ทีนี้อาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่สำราญลองฟังดูก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าข้อมูลไหนที่ฝ่ายค้านเอามาพูด
ได้
เป็นข้อมูลที่มาจากการแทงข้างหลังทะลุหัวใจ
มันมีหนอน
โอเ
นะครับ
บ่อนไส้เหรอคะอาจารย์คะ
ค มีแน่นอนอาจารย์จะยืนยัน
มีหนอนบ่อนไส้
ไม่ มันไม่ใช่หนอนบ่อนไส้หรอกครับคุณหมิวอันนี้นะครับแทงข้างหลังเลยนะครับไม่ต้องหนอนบ่อนไส้อันนี้ชัดเจน
แทงข้างหลังโอ้โห
ส่งมีดให้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ
ผมนึกออกแล้วนึกแล้วเสียวไส้เลยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์จะ
ถูกต้องครับ
นิดเดียว
ครับ
ไปที่พรรคเพื่อไทยหน่อยเขาก็มีแคมเปญเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
สี่หลง
ครับ
นะสี่หลงเขาตอบโต้พรรคส้มนะหลงประเด็นหลงประเทศหลงวาทกรรม
ฮะ ครับผม ครับ
หลงตัวเอง
ครับ
แล้วขีดเส้นใต้บอกว่าอย่าอภิปรายเป็นฝ่ายแค้น
ครับ
ไอ้สี่หลงนี้พอฟังได้ไหม
ครับผม คือ ใช้คำว่าหลงตัวเองนี่ก็เริ่มก็รุ่นเพลงยุคนู่นนะคุณเออนันต์บุญนาคอ่ะรุ่น 90 น่ะ ขณะที่ศัพท์สีส้มก็ใช้คำว่าดิวอ่ะเป็นศัพท์ของ generation Z อ่ะนะครับ generation Z เนี่ยหรือ
อ่า
generation Alpha เขาใช้กันคำว่าดิว
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราดูแค่ศัพท์ที่ใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็รีบไปปรับปรุงทีมซะ นะครับเพราะดูแล้วจะตามหลังอยู่หลายช่วงตัว
อ๋อ สี่หลงยังสี่หลงนี่ตามหลังนะ
นะครับแล้วผมเรียนนะครับพวก ถูกครับพวกสสเนี่ยนะครับที่กะจะ ยกมือประท้วงเนี่ยผมเรียนเลยนะครับไปดูให้ดีเถอะผมอุตส่าห์ชี้เป้าให้2โปรเจกต์แล้ว
อ่า
ค่ะ
นะครับครับผม
เอ๊ะ 2โปรเจกต์นี่ไม่ค่อยได้ยินใครพูดถึงมาก่อนนะคะ
โอ้ มีที่กระทรวงกลาโหมกับสาธารณสุขที่อาจารย์จะว่า
ครับผม
ค่ะ
นะ
ครับผมลองไปคุยดูนะครับจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆฮะแต่บังเอิญว่า
เอาทีนี้
พี่สำราญก็ทราบดีว่าคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับของครอบครัวนี้เนี่ยเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยเขาจะทำข่าวให้เล็ก
แถม โอเค
นะครับจะได้ไม่ต้องสังคมสนใจส่วนเรื่องไหนเป็นเรื่องเล็กนี่ก็จะตีข่าวให้ใหญ่
อาจารย์จะแถมนิดหนึ่ง
นะครับอันนี้ถ้า
แถมนิดหนึ่ง
ใครจำเหตุการณ์ปี 49 หลังยึดอำนาจได้ก็จะรู้ดีนะครับ
แถมนิดหนึ่ง ลุงป้อมที่หลายฝ่ายให้คุณค่าบอกว่าจะมีหมัดเด็ดหมัดเด็ด
ครับ ครับ ครับพี่
อาจารย์จะเชื่อไหม
ครับ ผมเชื่อว่ามีหมัดเด็ดแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้
ลุงป้อมนะ
ที่ผมหวั่นใจเพราะว่ามันมีดีลจากนายใหญ่ไม่อยากให้ลุงป้อมพูด นะครับเพราะว่านายใหญ่ก็คิดว่าถ้าลุงป้อมพูดเนี่ยน้ำหนักเยอะ
ดีลอะไรคะอาจารย์
นะฮะเพราะการดีล โอ้โห ไม่ต้องอะไรเยอะเลยครับคุณหมิวเอาแค่ ลุงป้อมเอามาพูดว่าตอนนายใหญ่โทรมาน่ะนายใหญ่พูดว่าอะไรบ้างนี่ก็สยองแล้ว นะครับเพราะมันจะเชื่อมโยงไปถึงอะไรอีกหลายเรื่องราวแล้วแน่นอนว่าคนระดับลุงป้อมเนี่ยนะครับอยู่ทุกดีลมาแล้วในช่วง 20 ปีนี้พี่สำราญก็ทราบดี
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าลุงป้อมปล่อยของนะครับอันเนี้ยเราจะได้ตื่นตาตื่นใจแต่ตอนนี้ทราบว่านายใหญ่ก็เดินเกมจะ โยนเหยื่อล่อนะครับว่าจะเอาพรรคลุงป้อมกลับไปร่วมรัฐบาลก็อยู่ที่ลุงป้อมจะเคลิ้มหรือเปล่านะครับ
เข้าร่วมเหรอเข้าร่วมเหรอ ก็ดูเพราะลุงป้อมบอกแล้วเมื่อวานคอยฟังสิใช่ไหม
ครับ
ใช่คอยฟังสิ
คอยฟังสิ
ถูกครับ ซึ่งผมเรียนนะครับพี่ว่าถ้าวันอภิปรายวันที่ 24 พี่ ซึ่งเวลาที่ลุงป้อมพูดก็จะตรงกับที่พี่สำราญกับคุณหมิวจัดรายการพอดี
ค่ะ
นะครับก็คงจะต้องฟังพร้อมๆกันแหละพี่ว่าลุงป้อมจะปล่อยของขนาดไหนแต่ลุงป้อมมีของแน่นอน
ได้ได้ได้
แต่ว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยก็ยังปรามาสลุงป้อมนะคะเมื่อวันก่อนมีสสพรรคเพื่อไทยบอกว่ารอฟังนะว่าลุงป้อมจะพูดอะไรมากกว่าคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หรือเปล่า
นะครับ ครับ ครับ ครับผมโอ้ยพวกนั้นพวกเขาเรียกว่าเป็นพวกเณรน้อยครับอย่าไปสนใจ นะครับเพราะว่าเจ้าอาวาสของพรรคเพื่อไทยวันนี้เขาเอาผ้าห่มมาห่มแล้วนะครับหนาว นะครับพวกเณรน้อยไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกดิวพวกนี้นะครับอยู่โอ้ยต้องถือว่า ยิ่งกว่าชายขอบนะครับไม่น่าสนใจอะไรนะครับ
โอเค
ก็แปลว่าถ้าวันอภิปรายเราเห็นลุงป้อม
ครับ
อาจจะไม่ได้เปิดข้อมูลอะไรหมดให้จับตาว่าพลังประชารัฐอาจจะถูกดึงกลับไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างนี้เหรอคะ
สำหรับเกมตรงนี้เนี่ยต้องดูกันวันสุดท้ายครับอ๋อใช่คืออย่างนี้ครับถ้าลุงป้อมเปิดแบบพื้นๆนะฮะอันเนี้ยก็เดาได้ นะครับว่า ลุงป้อมก็เสร็จนายใหญ่อีกรอบหนึ่ง
อาจารย์ดักคอลุงป้อมหรือเปล่า
นะครับคือโดนป้อม อ๋อไม่ได้ดักคอนะครับเพราะเรื่องนี้นายใหญ่ก็เดินเกมอยู่จริงๆนะครับก็เดินเกมอยู่นะครับ
ครับครับ ก็เอาตามนี้อาจารย์จะทางนั้นนะก็น่าสนใจอยู่นะพี่ปราเที่ยวนี้นะตกลงว่า 20
ครับผม เดี๋ยววันจันทร์ก็ทราบครับพี่
ต
เดี๋ยววันจันทร์ก็ทราบนะครับ
กลงฝ่ายค้านได้18 ชั่วโมงรวมเวลาประธานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ครับครับ
ใช่ครับพี่เพราะผมบอกฝ่ายค้านเองว่าอย่าถอย นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้30ชั่วโมงโดยแบ่ง2ชั่วโมงไปสแตนบายเอาให้กับท่านประธานซึ่งถ้าเวลาไม่พอก็ไปเพิ่มเวลาในส่วนนั้นได้ก็ถือว่าฝ่าย
ครับครับ
30
ค้านประสบความสำเร็จแต่เพื่อไทยไปเตรียมให้ดีนะครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณอาจารย์จ้าครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดร.ธนพรศรียากูลค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึง
เมื่อวานลุงป้อมพูดว่าอะไรนะคะ
คอยฟังสิ
คอยฟังสิ นักข่าวถามย้ำหลายรอบจะมีเรื่อง
คอยฟังสิ
MOU 44 ไหมคะคอยฟังสิอ่ะเดี๋ยวรอติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ